สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสวีดัสพี่น้องครับพามาเบิ่งงัวเชฟใหม่เชฟใหม่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดมัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วฮอดยามลงไร่ลงนาอยากขายงัวว่าซั่นเพิ่นว่ามาถ่ายคลิปให้เนี่ย เพิ่นมีงัวอยู่4โต4แม่ นะครับสองโคมวันซะขันบ้านเฮาเอิ้นสองโคม สองโคมนะครับแม่มันนี่สองลูกมันนี่สองนะครับลูกมันตัวแม่เบิดบ่หั่น โอ้ตัวแม่ตัวหนึงตัวถึกตัวหนึง โอ้ยคักแท้วะ นอกขึ้นเจ้าก่อได้งามขนาดเลยเอาเบิ่งลูกมันก่อนนี่ เหยียบท่อน้ำกูแตกซะได้ล่ะ ตัวนี้ตัวแม่เนาะ นี่มานี่มาลูกมา น่าบักเถิก เอาไปใส่ระบาดไปจองมันเขาเด้อ อันนี้แม่เพิ่น โอ้แม่ตัวแม่ตัวนั้นแม่ตัวเถิกบ่ สี่โตสองโคมบอกยังไงแบบบ้านเฮา นะครับนี่ ความสูงกับประมาณ130 120 130นี่ละความสูง ครับ เพิ่น ห้องไว้อยู่70ว่าสั่นเพิ่นว่า4โต70,000พี่น้อง นะครับเพิ่นห้องไว้นะครับ4โตนี่70,000ว่าสั่นเพิ่นว่าเอา เขาไปเทียบเบิ่งดูจับเบิ่งดูคนเขาไปไกลงัวได้บ่ เออ มันหูอยู่ หูดีเนาะเออเอาจับได้จับได้บายได้วันซะ ตัวนั้นดิ ตัวนี้ลูกตัวเถิกเนาะลูกมันเนาะ เออนี่ตัวนี้ลูกตัวเถิกว่าสัน หุ่นเดียวกันครับพี่น้องครับความใหญ่ความสูงความยาวก็ซ้ำกันกับตัวนั้น นะครับ มาผูกกินยาไว้ข้างเฮือนจานร้อยดีละพี่น้องในตอนนี้ ได้ยินว่าพ่อใหญ่แก้วอันขี้เข็บกัดหมูเพิ่นสิเอาหมูมาคั่วว่าซั่นได้ยินว่าอยู่เดี๋ยวสิ ได้กินปิ้งหมูแล้วมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนก่อนนี่ นี่เออบายได้รูปได้ บายได้รูปได้พุ่นน่ะลูกน้อยเพิ่นแล่นมาละสองตัว บักเถิกตัวหนึงกับตัวแม่ตัวหนึง นี่ตัวนี้ลูกตัวนั้นครับพี่น้องน่ะเพิ่นไปหาแม่เพิ่นแล้ว บักเถิกนี่ลูกทั้งนี้ ยอลอกยอ นี่ กำลังงามสีแดงดีพี่น้องสีแดงงาม นะครับ สีแดงสดใสดีนะครับนี่สำหรับบักเถิก มานี่มา มานี่นั่นเห็นบอมาแล้วมานี่มานี่ <laughs> มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ นี่บักเถิกกับตัวแม่น้อยนั่นนะครับ สี่โตสองโคม นะครับ เพิ่นต้องการราคาแค่70หรือว่า70,000นะครับงัว4ตัวขาย70,000นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่ละ นะครับเชฟใหม่เพิ่นฮ้อนเงินเพิ่นจะขายงัวเพิ่นสิเอา เงินไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นฮอดยามลงไร่ลงนาแล้วว่าซั่นก็เลยว่าจะขายออก นะครับบ่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่ข้าวใส่มันแล้วว่าซั่นเอา นี่ล่ะพี่น้องงัวมี4ตัวนี่ล่ะพี่น้อง2โคม นะครับ ใครสนใจก็ทักทายมาเดี๋ยวจัดเราสิลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับโทรมาถามก็ได้ นะครับงัวอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล นะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีงัวอยู่4ตัวของเชฟใหม่เพิ่น นะครับ เพิ่นจะขาย70,000นี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ โทรมาถามกันได้นะครับพี่น้องครับสำหรับงัวสีแดงเบิดสุโตพี่น้องงัวแดงงามพร้อม นะครับสีแดงเบิดสุโตเลยอย่างงาม นะครับ เทิงโตเมียเทิงตัวลูกแดงเบิดสุโตเลยนะครับ นี่อ่ะโอเค คลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่ละพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปนี้ยินพ่อยังแก้วว่าสิเอาหมูอัน ตายมาเฮ็ดหยังบุเพิ่นว่าขี้เข็บกัดมันว่าซั่นเพิ่นก็เลยสิไปเอามาเฮ็ดสู่กินว่าซั่นมื้อนี้เอาโอเคพี่น้องครับ